สำหรับวันนี้ ก็จะขออธิบาย และเป็นในปกิณกะเทศนา เพราะว่าถ้าจะอธิบายต่อจากคราวก่อน ก็จำไม่ได้ เพราะทิ้งไว้ตั้งหลายวัน สำหรับวันนี้ก็จะขอพูดถึงอานิสงส์ ในการถวายพระไตรปิฎก ถวายสังฆทาน และถวายตู้เย็น เป็นปัจจัยยังความสุขให้เกิดแก่บรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา หรือว่าธรรมกรรมฐานนี้ ให้รับทราบไว้ด้วย ว่าการบำเพ็ญกุศลทุกอย่างที่บุคคลใดตั้งใจเพื่อกระทำอันนั้นเป็นพระกรรมฐาน ก็ถ้าเราจะถือว่าการถวายทานเป็นกรรมฐานไหม หรือว่าการถวายทานก็ต้องแยกเป็นประเภทไป เช่นถวายอาหารเป็นบาตรเป็นสังฆทานเป็นกรรมฐานหรือเปล่า ถวายจตุปัจจัยเครื่องใช้ของสงฆ์ เป็นกรรมฐานหรือเปล่า หรือถวายอุปกรณ์เครื่องใช้เช่นตู้เย็นอุปกรณ์อย่างอื่นเป็นกรรมฐานหรือเปล่า และถวายพระไตรปิฎกถวายพระพุทธรูปเป็นกรรมฐานหรือเปล่า อันนี้ก็ควรจะรับทราบกันไว้เพราะถือว่าไม่ได้ว่าตามลำดับของแบบ นี้จะได้รู้ว่าการทำความดีทุกอย่างเป็นกรรมฐาน โดยเฉพาะอย่างยิ่งที่เราจะรวมเรียกว่ากรรมเป็นกรรมฐานได้ก็หมายความว่าด้วยเจตนาเป็นสำคัญ คือการตั้งใจความดีตามกระแสพระสัทธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าทั้งหมดเป็นกรรมฐาน เพราะว่ากรรมฐานแปลว่า จิตเป็นที่ตั้งไว้หรืออารมณ์เป็นที่ตั้งไว้ซึ่งความดี นี่ถ้าเรามาพูดกันว่าการถวายพระไตรปิฎกเป็นกรรมฐานกองไหน ถ้าจะรวมกองกันแล้วจริงๆการเสียสละทุกอย่างถวายจตุปัจจัยเครื่องอาศัยเป็นของใช้ต่างๆมีตู้เย็นเป็นต้น หรือเครื่องใช้ต่างๆปัจจัยทั้งหมดถวายพระไตรปิฎกเป็นจาคานุสติกรรมฐาน ที่คำว่าเป็นกรรมฐานก็หมายความเจ้าของตั้งใจไว้ว่าจะถวายพระ นี่ตัวตั้งใจนี่เป็นสมาธิจิต เป็นจิตตานุปัสสนามหาสติปัฏฐานในมหาสติปัฏฐานสูตร นี่ถ้าถวายพระไตรปิฎก เป็นจาคานุสติกรรมฐาน เพราะอะไรเพราะให้การให้หรือการบริจาคการตัดใจให้ มอบให้เป็นการเสียสละ เจ้าของไม่ได้มายึดถือว่าเป็นของท่านต่อไป ถือว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้ต่อไปเป็นสมบัติของพุทธศาสนา นี่จัดเป็นจาคานุสติกรรมฐาน แล้วก็มาพูดกันถึงพระไตรปิฎกหมายถึงอะไรเป็นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า รวมพระธรรมคำสั่งสอนไว้ทั้งหมดทั้งพระวินัยปิฎกพระสุตตันตปิฎกพระอภิธรรมปิฎก ถ้าท่านเจ้าของปรารภว่าสิ่งทั้งหลายเหล่านี้เป็นพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า จัดเป็นธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐาน เราจัดเป็นธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐานในกรรมฐานโน้น นี่การถวายของใช้ทั้งหมดนั่นเป็นจาคานุปัสสนามหาสติปัฏฐานใช้จาคานุสติกรรมฐานอันนี้ได้ สำหรับถวายพระไตรปิฎกทำเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน เป็นอันว่าการทำความดีทุกอย่าง ที่เราตั้งใจทำอย่างพระสงฆ์ตั้งใจปฏิบัติในพระธรรมวินัยพระองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ด้วยการระมัดระวังไม่พลั้งพลาดในพระวินัย ส่งเสริมกำลังใจด้วย ธรรมะที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าสอน นี่ก็จัดว่าเป็นธรรมานุปัสสนามหาสติปัฏฐานหรือว่าเป็นธรรมานุสติกรรมฐาน นี่การที่เราปรารภธรรมพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า โดยมีความเคารพว่านี่เป็นคำสอนของพระพุทธเจ้าจัดเป็นพุทธานุสติกรรมฐาน และบรรดาญาติโยมพุทธบริษัทอย่างนิยมสมพรจากการถวายวันนี้และบรรดาท่านพุทธบริษัทปฏิบัติร่วม ปรารภว่าทุกสิ่งทุกอย่างทั้งหมดนี้เราให้ไว้เพื่อเป็นการบำรุงความสุขและบำรุงสติปัญญาของบรรดาพระสงฆ์ในพุทธศาสนา จัดเป็นสังฆานุสติกรรมฐาน นี่เรื่องของกรรมฐานนี่ บรรดาท่านทั้งหลายให้มีความเข้าใจไว้ด้วย เพื่ออยู่ดีๆถ้าผมไม่อยู่ ถ้ามีใครเข้ามาถามว่า อย่าตั้งใจอยากจะทำทางเป็นสาธารณประโยชน์ อยากจะขุดบ่อน้ำอยากจะสร้างสระอยากจะปลูกต้นไม้ปลูกต้นไม้ใหญ่ปลูกต้นไม้เล็ก ให้เป็นที่สบายใจสมดาปวงชนทั้งหลาย ถ้าเขาจะถามว่านี่เป็นกรรมฐานไหม ถ้าอย่างใดอย่างหนึ่งที่เขาต้องสละทรัพย์สินออกไปบอกเขาได้เลยบอกปัญจาคานุสติกรรมฐาน ถ้าสร้างโดยอาศัยความเมตตาจิตและเกรงว่าคนจะอดน้ำบ้างคนจะไม่มีความสบายและอาศัยต้นไม้อย่างนี้เป็นต้น อย่างนี้จัดว่าเป็นพรหมา จัดว่า เป็นเมตตาในพรหมวิหาร เป็นพระกรรมฐาน นี่โปรดเข้าใจเพื่อใครเข้ามาถาม ตอนนี้ว่าถามว่าพระกรรมฐานมีอะไรบ้างบอกว่ามีองค์การจริงๆอยู่40 อย่าง แต่ว่าการปฏิบัติทุกอย่างก็น้อมเข้าไปได้ใน40 อย่างทั้งหมด นี่ถ้าศึกษาเข้าใจแล้วก็ไม่มีอะไรเป็นของยาก นี่มาว่ากันโดยเฉพาะอย่างแต่อาจจะไม่จบก็ได้เวลาน้อย อย่างท่านเจ้าภาพถวายพระไตรปิฎกไว้ในพุทธศาสนา ถ้าจิตใจนึกอยู่เสมอว่านับตั้งแต่บัดนี้เป็นต้นไป ความจริงอานิสงส์นั้นมันเริ่มได้ มาตั้งแต่คิดว่าจะให้ อานิสงส์มันได้ทันที คิดว่าจะถวายพระไตรปิฎก คิดว่าจะให้ตู้พระไตรปิฎก คิดว่าจะถวายตู้เย็นว่าเป็นเครื่องบำรุงความสุขของบรรดาภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา เป็นสาธารณประโยชน์ คิดว่าถวายจตุปัจจัยภัตตาหารกับบรรดาพระสงฆ์ในพระพุทธศาสนา อารมณ์นึกอยู่อย่างนี้ท่านเรียกว่าสมาธิ คือการตั้งใจสมาธิก็คือการตั้งใจ ตั้งใจไว้ในส่วนไหนที่เราเรียกว่ากรรมฐานเรียกว่าตั้งใจไว้ในส่วนที่เป็นกุศล อารมณ์ที่เป็นสัมมาทิฏฐิทั้งหมดเป็นกุศลทั้งหมด การตั้งใจได้ตั้งจิตให้เป็นสมาธิต้องเริ่มทำให้จิตมันตั้งมาก จิตมันทรงอารมณ์อย่างที่เราจะฝึกเจริญสมาธิจุดใดจุดหนึ่งแล้วก็ฝึกการตั้งใจว่าเราจะทรงอารมณ์นี้ไว้ นี่เจ้าภาพทั้งหมดที่ตั้งใจจะถวายอะไรก็ตามหรือจะให้อะไรก็ตาม มันเริ่มตั้งใจมาตั้งแต่จุดแรกเมื่อตั้งใจและอารมณ์ก็คิดว่าเมื่อไรเราจะได้ทำเมื่อไรเราจะได้ให้ อารมณ์ที่ยังทรงอยู่อย่างนี้จัดว่าเป็นสมาธิจิต นี่สมาธิจิตแต่ละสิ่งทั้งหลายเหล่านี้จะมีอานิสงส์เป็นประการใด นี่ว่าท่านอานิสงส์ที่พึงได้จากวัตถุในนั้น การถวายพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนา พระไตรปิฎกเป็นปัจจัยเพื่อให้ปัญญากับบรรดาภิกษุสงฆ์ และสามเณร เมื่อภิกษุสงฆ์และสามเณรมีการค้นคว้าท่องจำ คำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าก็เกิดปัญญา เมื่อพระสงฆ์สามเณรเกิดปัญญาแล้วก็นำอภิธรรมคำสั่งสอนนั้นไปสอนกับบรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจ ธรรมดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายที่รับฟังมีความสนใจท่านทั้งหลายก็เกิดปัญญาไปด้วย ทีนี้ปัญญาตัวนี้เกิดจากไหน ก็เกิดจากพระไตรปิฎกเป็นพื้นฐาน อานิสงส์ที่จะพึงได้ ความจริงจาคานุสติกรรมฐานนี้ไปพระนิพพานได้ง่าย เพราะว่าเป็นตัวละ เป็นตัวตัด จาคะแปลว่าตัด ตัดอะไรตัดทรัพย์ตัดสินอันเป็นส่วนบำรุงความสุขของตนเอง เข้ามามอบหมายไว้ในส่วนสาธารณประโยชน์โดยเฉพาะอย่างยิ่งเป็นสมบัติของพุทธศาสนา ความจริงการให้ทานในพุทธศาสนากับนอกพุทธศาสนามีผลต่างกันมาก และโดยเฉพาะอย่างยิ่งถ้าถวายทานในขณะที่พระสงฆ์ออกจากสมาบัติอันนี้องค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์กล่าวว่าไม่มีสงฆ์ต่างกัน กับเวลาที่ไม่ได้เข้าสมาบัติรับทานกำลังสูงกว่ากันเป็นแสนเท่า คือนับได้แสนเท่า เมื่อจาคะมันเกิดขึ้นกับจิต ก็ตัดทรัพย์สินออกจากใจ ส่วนใดที่เราจะพึงให้ส่วนนั้นเราตัด ตัดตรงนี้ก็เป็นการตัดโลภะความโลภที่ปรากฏในจิต ที่ถ้ากำลังการตัดโลภะได้มากเพียงใดอารมณ์ใจก็จะเบาเพียงนั้น การตัดโลภะที่จะตัดได้โดยให้ของกับบุคคลอื่น ให้ของกับคนให้ของกับพระอะไรก็ตาม การที่จะให้กันนี่ต้องมีความอารมณ์สองอย่างเกื้อกลัวกันผสมกัน นั่นก็คือให้ด้วยความรักความเมตตาคนถ้าเกลียดกันเราก็ไม่ให้ มันต้องรักกันเคารพกันแล้วเราจึงจะให้ เราให้ด้วยความรักเป็นเมตตาในมรรคมหารสี่ นี่เป็นกรรมฐานกองหนึ่ง ให้ด้วยความเคารพเป็นการบูชาความดี นี่ก็เป็นกรรมฐานกองหนึ่งบูชาความดีก็ได้แก่อนุสติต่างๆเป็นพุทธานุสติธรรมานุสติสังฆานุสติเทวตานุสติเป็นต้น ว่านึกถึงความดีของพระพุทธเจ้านึกถึงความดีของพระธรรมนึกถึงความดีของพระอริยสงฆ์เราจึงให้การให้ประเภทนี้เป็นการบูชาความดี นี่ว่าให้มากๆกำลังใจก็เบาจากความโลภ เมื่ออาจารย์จะให้ก็อาศัยความเมตตาและความเคารพเป็นสำคัญ ทีนี้เมื่อเราให้ได้การให้เป็นการตัดความโลภความเมตตาปราณีเป็นปัจจัยตัดความโกรธและพยาบาท นี่เราจะเห็นได้ว่าเพียงแค่สองจุดนี้ก็มีทางเดินทางใกล้เข้าสู่พระนิพพาน และอำนาจของจาคะ นี่ในเมื่อความโลภมันหมดไปและสลายตัวไปความโกรธสลายตัวไปความหลงมันจะอยู่ได้ยังไง เพราะว่าอาศัยเพราะเรามีความโลภ เรามีความโกรธ ความโลภกับความโกรธสองอย่างมันจะเกิดขึ้นมาได้เพราะว่าความหลงเป็นตัวสั่ง เป็นจอมบงการมันเกิดมาได้อำนาจของความโลภกับความอำนาจของความหลง อันนี้การที่มีเมตตาจิตหรือว่ามีความเมตตาจิตและมีความเคารพมอบวัตถุอันเป็นที่รักอันเป็นปัจจัยสำคัญให้ หรือว่าทำลายความโกรธลงไปตัวนี้ความจริงมันไม่ได้ตัดตัวโลภไม่ได้ตัดตัวโกรธ ตัวตัดจริงๆมันได้ตัดตัวหลง คือตัวใหญ่ ถ้าตัวหลงยังมีกำลังอยู่สูงมากเพียงใดเราให้ทานไม่ได้เราระงับความโกรธไม่ได้ เราจะรู้ว่าความโกรธมันจะความหลงมันจะลดลงไปมากเพียงใดก็เราจะทราบได้จาก การตัดใจบริจาคทาน ทานเราตัดใจบริจาคได้มากเพียงใดและมีจิตใจชุ่มชื่นในการให้มากเพียงใดนั่นแสดงว่าตัวหลงมันลดไปเท่านั้น และอารมณ์ของความโกรธก็เหมือนกันนี่พูดกันเรื่องอานิสงส์หรือปัจจัยที่ผลได้ ถ้าอารมณ์นี้ยังทรงอยู่ในกำลังใจเพียงใดก็เป็นจุดใกล้พระนิพพาน จนกระทั่งถ้ามีจิตใจหมดอะไรในร่างกายของตัวเองถือว่าร่างกายนี้ไม่มีความสำคัญ มันมีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความแก่เป็นท่ามกลางมีการสลายตัวไปในที่สุด เราจะไม่ต้องการร่างกายต่อไปเพราะร่างกายเป็นปัจจัยของความทุกข์ขึ้นชื่อว่าขันธ์ห้าความทุกข์ชาติปิทุกขาความเกิดเป็นทุกข์ ชราปิทุกขาความแก่เป็นทุกข์มรณะปิทุกขังความตายเป็นทุกข์ นี่เราเห็นว่าร่างกายมันเป็นปัจจัยของความทุกข์ไม่ใช่ปัจจัยของความสุข เราไม่พอใจในร่างกายคิดว่าการบำเพ็ญกุศลและจาคานุสติกรรมฐานในการนี้ที่เราทำไป เพื่อมีความต้องการอย่างเดียวพ้นจากการเกิดพ้นจากความแก่พ้นจากความตายพ้นจากการพัดพรากจากของรักของชอบใจ พ้นจากการผูกพันสิ่งใดๆในโลกทั้งหมดนี่เป็นปัจจัยเข้าถึงซึ่งพระนิพพานทันที นี่เป็นอันว่าขอท่านทั้งหลายให้สร้างความเข้าใจไว้ด้วยดี ว่าปกิณกะต่างๆย่อมมีความสำคัญ เพื่อจะได้เปลื้องความสงสัยของบรรดาท่านพุทธบริษัทและก็เปลื้องความสงสัยของตัวเอง นี่เวลาเหลือเล็กน้อยขอกล่าวอานิสงส์โดยสั้นๆอย่างท่านบุคคลที่เคยถวายพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นตัวอย่าง นั่นก็คือพระสารีบุตร เคยสร้างพระไตรปิฎกพระธรรมคำสั่งสอนนี่ในสมัยพระพุทธเจ้าองค์ก่อน โดยมีเจตนาว่าอาศัยที่ข้าพเจ้าได้สร้างมูลฐานของพระธรรมคำสั่งสอนขององค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าครบถ้วน ขออานิสงส์นี้จงเป็นปัจจัยข้าพเจ้าเป็นผู้มีปัญญาเลิศประเสริฐกว่าบุคคลใดๆทั้งนี้ต้องเว้นองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า เป็นอันว่าด้วยอำนาจปัจจัยอันนี้เป็นสำคัญ เป็นเหตุให้พระสารีบุตรเมื่อพบองค์สมเด็จพระภควันเป็นอัครสาวกเบื้องขวา มีปัญญาเลิศกว่าบรรดาพระทั้งหมดในพระพุทธศาสนาเว้นไว้แต่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าเท่านั้น ท่านกล่าวว่าปัญญาของพระสารีบุตร ย่อมมีมากสามารถจะนับเมล็ดทรายในมหาสมุทรให้ครบถ้วนได้ ด้วยการคำนวณ ท่านสามารถจะนับเมล็ดฝนที่ตกลงมาทั่วจักรวาลในคราวเดียวกันได้ด้วยการคำนวณไม่ผิดพลาด นี่อาศัยการสร้างพระไตรปิฎกไว้ในพระพุทธศาสนาเป็นสำคัญ และประการที่สองท่านเจ้าภาพให้ปัจจัยเป็นเครื่องอาศัยของบรรพชิตเพื่อบำรุงความสุข อย่างตู้เย็นจตุปัจจัยภัตตาหารทั้งหลายอันนี้ถือว่าเป็นปัจจัยใหญ่ การบำรุงพระสงฆ์ในพุทธศาสนาด้วยปัจจัย ถือว่าเป็นการถวายทานใหญ่เพราะมีความปรารภองค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสดาเป็นเหตุ อันนี้องค์สมเด็จพระบรมโลกเทพตรัสว่าทานังสัพโสทานังทานเป็นบันไดให้เกิดบนสวรรค์ โดยเฉพาะการให้ทานชัดๆจะเห็นว่าองค์สมเด็จพระบรม พระผู้มีพระภาคเจ้า ได้ทรงกล่าวโดยเฉพาะอานิสงส์ของทานแก่ท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐี ก็จริงอนาถบิณฑิกาเศรษฐีนี่ไม่เคยฟังเทศเรื่องอื่นจากพระพุทธเจ้าเลย พระพุทธเจ้าพบทีไรเทศเรื่องทานทุกครั้ง แต่ผลของการเทศเรื่องทานก็อาศัยจาคะเป็นสำคัญ ในที่สุดในระยะตอนต้นนั้นเองพระท่านอนาถบิณฑิกาเศรษฐีก็เป็นพระโสดาบัน และตามตำนานกล่าวว่าในตอนท้ายใกล้จะตายท่านได้เป็นพระอนาคามี นี่ก็เป็นอนุว่าทานนี้ย่อมเป็นปัจจัยให้บุคคลทั้งหลายเข้าถึงความเป็นพระอริยเจ้าได้และเป็นปัจจัยเข้าถึงพระนิพพานได้ จึงขอท่านทั้งหลายจงมีทำความเข้าใจว่าการบำเพ็ญกุศลอย่างใดอย่างหนึ่งเนื่องด้วยเหตุสามประการคือหนึ่งเนื่องด้วยทาน สองเรื่องด้วยเมตด้วยศีลคือเมตตา สองเรื่องด้วยภาวนา เราต้องใช้ปัญญาพิจารณาดูว่าเขาทำอย่างนี้มีอะไรเป็นสำคัญ แล้วการให้เขาปรารภอะไรเป็นสำคัญอย่างนี้ต้องพิจารณาด้วยใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณา แล้วก็จะน้อมปัญญาใช้ปัญญาพิจารณาแล้วก็น้อมเข้ามาหาพระกรรมฐาน40อย่างหรือมหาสติปัฏฐานสูตร สร้างความเข้าใจให้เกิด จะได้ไม่ทำให้บรรดาท่านพุทธบริษัทที่มีความสนใจในพระกรรมฐานเข้าใจผิด คิดว่าทำอย่างนี้ไม่ใช่พระกรรมฐาน ต้องทำอย่างนั้นเป็นการเจริญพระกรรมฐาน จงจำไว้ดีว่าถ้าเขาตั้งใจทำงานอย่างใดอย่างหนึ่งเนื่องในกุศลทั้งหมด อารมณ์ที่ตั้งใจไว้นั้นเป็นสมาธิในกรรมฐานกองนั้น และขณะที่ทำไปแล้วต่อไปท่านเจ้าภาพก็คิดถึงอยู่เสมอว่าในการนั้นเราเคยเสียสละทรัพย์ สร้างอย่างโน้นจัดสรรอย่างนี้ สงเคราะห์แบบนั้นถ้าอารมณ์อย่างนี้ยังคิดอยู่ทุกวัน ขณะนั้นก็ชื่อว่าจิตของบรรดาท่านพุทธบริษัทผู้นั้นยังทรงอยู่ในอารมณ์สมาธิของจาคานุสติกรรมฐาน อรบรรดาท่านพุทธบริษัททุกท่านการเวลาที่จะพูดกันนั้นก็ผ่านไปแล้ว เวลาน้อยต่อจากนี้ไปขอทุกท่านตั้งกายให้ตรงดำรงจิตให้มั่น กำหนดรู้ลมหายใจเข้าออกใช้คำภาวนาและพิจารณาตามอัธยาศัยจนกว่าจะได้ยินสัญญาณบอกหมดเวลา